สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบข้าวนะครับ ช่วงรับรวงข้าวนะครับ นี่เป็น รอบ รับรวงข้าวแปลงแปลงแรกนะครับ รอบนี้ผมก็จะใช้หนุ่มเมืองชลนะครับ จาก ซุปเปอร์สปีดสองกระป๋องดำเป็น ซุปเปอร์ ท็อปดีมนะครับ เป็นกระป๋องสีแดงนะครับ นี่ก็ใช้ประหยัดมากนะครับ ใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ อัตราส่วนก็ นี่ครับหนึ่งช้อนเล็กนะครับ ตักใส่ขวด เอ็ม ร้อยนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำให้เต็มแล้วก็รินออกมาใช้ หนึ่งถึงสองฝานะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ นี่ครับ ซุปเปอร์ท็อปดีมนะครับ ผสมกับดินเน่านะครับ ใช้ ห้าสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบลิตรนะครับ นี่ ฉีดสิบห้าวันครั้งนะครับ นี่ครับ เครื่องพ่นยานะครับ ข้าวกำลังสวยๆเลยนะครับ ข้าวหอมมะลิร้อยห้านะครับ แปลงนี้สิบไร่นะครับ ฉีด ช่วงรับรวงข้าวนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยครับ ช่อง Big พาชมสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ